เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยง อีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่ยอดนิยมและ
กระต่ายมาให้เลือกนะฮะ
ร้านนี้ ร้านพี่พรจตุจักรนะฮะเป็นร้านขายกระต่ายลูกกระต่าย
เราก็เลือกสบายๆไม่ต้องรีบนะครับ
ในราคาส่งนะฮะเพื่อนๆสามารถเข้ามาดู
จะอีกราคาหนึ่ง
ได้ครับ
ทางไกล ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนาย Dony ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆถามหาอยู่นะฮะ เป็นกระต่ายร้านพี่พรนะฮะเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวยังไง ไปดูกันว่าร้านพี่พรมีกระต่ายอะไรบ้างราคายังไงบ้างนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆร้านพี่พรเนี่ยเพื่อนๆหาง่ายๆเลยตรงโค้ง ต้นโพครับแล้วก็เพื่อนๆมาอยู่เยื้องๆข้างๆเนี่ยมาเจอร้านพี่พรเลยนะฮะ วันนี้ฝนตกนะฮะเพื่อนๆนี่ผมให้ดูก่อนว่าร้านพี่พรมีอะไรให้เพื่อนๆเลือกนอกจากกระต่ายนะฮะก็นี่มีนี่ผมให้ดูเลยนี่ฮะ เป็น หนูจัมโบ้ฮะเป็น แฮมสเตอร์จัมโบ้นะฮะนี่ผมให้ดูเลยราคาผมบอกไว้ก่อนเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ ราคาเนี่ย น่าโดนมากฮะนี่ ผมให้เพื่อนๆดูเลยนี่จัมโบ้อย่างนี้เลยใหญ่ๆอย่างนี้สีนวลๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะที่ร้านพี่พรนี่ราคาผมให้ดูเลย ตัวละ100นะฮะนี่เพื่อนๆ พี่พร นี่ราคาตามป้ายนี้เลยใช่ไหมโอเคโอเคนี่ผมให้ดูเลยหรือไม่ก็ yellow เนี่ย หนูแฮมสเตอร์ yellow เนี่ยราคาเนี่ยเพื่อนๆดู ราคา100 บาทต่อตัวนะฮะผมให้ดูผมขออนุญาตพี่พรนะฮะดูให้เพื่อนดูชัดเจนเลยว่าที่ร้านพี่พรเนี่ยมีแฮมสเตอร์อย่างนี้เลยฮะ น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนี่ผมให้ดูนี่ความซนของแฮมสเตอร์นะฮะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่คือ yellow นะฮะราคาตัวละ100เองนะฮะเพื่อนๆเนี่ย ผมให้ดูตาแดงอย่างนี้เลย นี่ร้านพี่พรเนี่ยนอกจากกระต่ายที่เป็นขึ้นชื่อแล้ว ก็จะเป็นพวกสัตว์ฟันแทะนะฮะเพราะร้านแกเนี่ยมีอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์ฟันแทะเยอะมากมายเลยเนี่ยผมให้ดูเลยนะมีทั้ง เสื้อของน้องกระต่ายน้องแฮมสเตอร์น้องแคทบี้นะฮะใส่ได้เนี่ยมีหลากหลายสีหลากหลายไซส์เลยฮะเนี่ยราคาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงราคาเนี่ยแกจะเขียนตรงป้ายตรงสินค้าเลยนะฮะเนี่ยอันนี้30 บาท เนี่ย เนี่ยฮะ30 บาทเสื้อแบบนี้สวยๆฮะหรือไม่เอาเพื่อนๆหาที่นอนของน้องๆกระต่ายน้องๆกระรอกน้องๆ sugar glider เนี่ยอย่างนี้เหมาะเลยฮะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยถ้ามีที่นอนอุ่นๆให้น้องเนี่ยโอ้โหมีความสุขเลยนะฮะ กับความสุขกับเราที่เป็นคนเลี้ยงที่ได้มอบความอบอุ่นให้กับน้องๆสัตว์เลี้ยงแล้วก็น้องๆสัตว์เลี้ยงจะได้มีความสุขไม่หนาวเกินไปนะฮะนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นไซส์กระต่ายใหญ่หน่อยหรือไม่ก็ไปถึงแมวน้องแมวตัวเล็กๆได้เลยนะฮะนี่ที่นอนนะฮะหรือไม่เนี่ยอุปกรณ์ให้น้ำนี่อันนี้สำคัญมากถ้าเพื่อนๆสอนกระต่ายหรือว่า สัตว์ฟันแทะของเพื่อนๆกินน้ำแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าเหมาะเลยฮะหนึ่งคือเหมาะยังไงน้ำก็จะไม่สกปรกบ่อยเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเวลาเพื่อนๆไปทำงานเอ๊ะน้ำมันจะสกปรกหรือว่าน้ำมันจะหกทำให้น้องไม่ได้กินหรือเปล่าเนี่ย เป็นแก้วเป็นขวดแบบนี้ดีฮะ เพื่อนๆสอนให้เขาใช้แบบนี้นะฮะแล้วไม่ก็นี่ กระเป๋านำเที่ยวนะฮะนี่กระเป๋าใหญ่อย่างนี้ ก็เหมาะกับกระต่าย ฮอลแลนด์ลอบหรือว่า กระต่ายที่เป็นกระต่ายแคระกำมะหยี่เล็กๆนี่น่ารักน่ารักอย่างนี้หรือไม่ก็นี่อันนี้เหมาะกับ sugar หรือว่ากระรอกหรือว่าหนูแฮมสเตอร์หรือ แล้วก็หนูแคสบี้ก็ได้ฮะนิดหน่อยนี่มีกรงมีอะไรมีอาหาร มีทั้งหญ้าแห้ง ชนิดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยผมให้ดูเลยนะฮะเนี่ยมีทั้งอาหารเม็ดเพื่อนๆมาที่ร้านพี่พรเนี่ยมาซื้อน้องกระต่ายหรือว่าน้อง หนู แฮมสเตอร์เนี่ย ครบเลยนะฮะไม่ต้องไปไหนแล้วฮะร้านพี่พรนะฮะผมให้เพื่อนๆจำง่ายๆก็คือร้านอาหาร เจ๊หงนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยแล้วเพื่อนๆมองเข้าไปหน้าเข้าหาร้านเจ๊หงแล้วก็ร้านพี่พรจะอยู่ขวามือนะฮะนี่เรามาดูต่อไปยาวเลยเนี่ยอันนี้ ตัว normal นะเพื่อนนี่ ตัวละ60 บาทเองฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ เพื่อนๆน้องๆหนูๆอยากได้สัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงนะฮะผมแนะนำแล้ว แฮมสเตอร์เนี่ยเป็น นี่ความน่ารักเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะฮะนี่ผมให้ดูเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนี่ normal นะฮะ60 บาทเองนะฮะ นี่ที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆมีขวดน้ำแบบเนี้ย เนี่ยมีขวดน้ำแบบนี้ จะง่ายเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะสกปรกหรือว่าหมดนะฮะนี่ ให้เพื่อนๆดู นะฮะ นี่ นะฮะนี่คือหนูแฮมสเตอร์ normal 60 บาทแล้วก็ใจแอนเนี่ย60 บาทเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆนี่ผมให้ดู นี่กำลังนอนเลยฮะเนี่ย พวกนี้นะฮะ นี่กินอิ่มนอนน่ารักนะฮะนี่เพื่อนๆที่มีน้องเล็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากหัดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพื่อฝึกน้องๆให้มีความรับผิดชอบเนี่ยหนูแฮมสเตอร์เนี่ยผม ผมแนะนำเลยนะฮะนี่มีใจแอนนะฮะ นี่สายพันธุ์ใจแอน60 บาทเองนะฮะเพื่อนๆนี่ผมดูความน่ารักของน้องนะฮะนี่มาแล้ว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  ความน่ารักนะฮะ นี่ หลับเลย นี่ฮะ นี่อันนี้คือ สัตว์เลี้ยงที่มีขายอยู่ร้าน พี่พรนะฮะเจ๊พรของเรานะฮะนอกจากนั้น เนี่ยผมให้ดูนะฮะยังมีเนี่ยฮะ ไอ้ ดอเมาส์นะฮะกระรอกจิ๋วนะฮะโอ้โหตอนนี้มีสีเยอะแยะมากมายเลย นี่นะผมให้ดู นี่ผมให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยนี่คือดอเมาส์นะฮะ อันนี้โอ้โหสีวัวนมเลยนะฮะราคาไม่แพง normal เริ่มต้นที่250เองแต่ขาวอย่างนี้ก็ต้องมาถามพี่พรว่าราคา จะขยับไปถึงไหนอะไรอย่างนี้นะฮะนี่หรือไม่ก็เนี่ยคล้ายๆ normal นะฮะนี่ราคาที่แกบอกไว้ เนี่ยผมให้ดู นี่เพื่อนๆให้ดูเลย นี่ normal 250เองนะฮะอันนี้ดอเมาส์กระรอกจิ๋วนะฮะ นี่ เพื่อนๆมาเดินดูมาคุยกับพี่พรได้นะฮะนอกจาก ได้ความรู้พี่พรก็ รับซื้อด้วยนะฮะนี่ อย่างตอนเนี้ยพี่พรกำลังขายให้กับน้องๆเนี่ยพี่มาร้านพี่พรเพื่อนๆก็ สามารถเลือกก่อนจากในกรงนี้ แล้วก็มาดูวันนี้มาซื้ออะไรครับ ซื้อกระต่ายนี่เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกอย่างนี้ได้นะฮะนี่คือวิธีการซื้อนะฮะผมให้ดูเลย ตอนนี้ Holland Lop ของร้านพี่พรเยอะมากเลยฮะ นี่ผมให้ดู นี่ มีเยอะมากมีสีอันนี้สีอะไรก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย นี่ฮะ ผมให้ดูเลยนะฮะ นี่ สีสวยๆ นี่ฮะน้องพร้อมจะออกเลยนี่ Holland Lop หูมันจะตกหน่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ นะฮะผมให้ดู มีเยอะนะฮะที่ร้านพี่พร เนี่ยเพื่อนๆจะได้มาเลือกแบบนี้นะฮะ มาร้านพี่พรเนี่ยใจเย็นซื้อ คุยกับพี่พร นะฮะแล้วก็ค่อยๆเลือกน้องได้เนี่ยได้ไปแล้วนะฮะ เนี่ยผมให้ดูเลยเพื่อนๆเพื่อนๆมาเลือกได้แบบนี้เลยฮะที่ร้านเราที่ร้านพี่พรนะฮะเนี่ย Holland Lop ตอนนี้เยอะมากนะฮะนี่ให้ดูเลยฮะ นี่สามารถเลือก พี่พรก็จะเอากระต่ายมาให้เลือกนะฮะเราก็เลือกสบายๆไม่ต้องรีบอันนี้ Holland Lop
ใช่ค่ะ
350นี่ Holland Lop ตอนนี้เยอะมากเนี่ยผมดูให้เพื่อนๆดูเลยแถวบน350นะฮะเนี่ยเพื่อนๆขนาดเท่านี้นะฮะ นี่ หูตกสวยๆเนี่ยฮะไซส์ขนาดเนี้ยตอนเนี้ยทุกไซส์ที่มีร้านพี่พรเนี่ย350นะฮะนี่สามารถส่งไปต่างจังหวัดด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะฮะเพื่อนๆนี่ นะฮะ นี่
ND ไม่ใหญ่นะ ไม่ใช่นะ
นี่ดู
ND ไม่ใหญ่
ให้ดู นี่ฮะ
ND ก็
นี่สวยๆ
ประมาณเนี้ยแต่เล็กกว่านี้
นะฮะ นะฮะ เนี่ยฮะ นี่แล้วก็เลือกอย่างนี้เลยมาแบบชิวๆ เลือกสบายๆชี้ว่าจะได้ตรงไหนพี่พรก็จะเอามาให้เลือก น่ารักมากนะฮะเพื่อนๆส่งต่างจังหวัดก็ได้นะฮะใครที่อยากได้ไป ทำธุรกิจขายเป็นธุรกิจตามตลาดนัดอะไรนะฮะที่นิยมตอนนี้ก็เพื่อนๆมาติดต่อคุยกับเจ๊พรได้นะฮะเนี่ย ดูฮะ พวกนี้ ไซส์เนี้ยกินเองได้แล้วนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะฮะเอาไปเนี่ยดูความชำนาญที่ผมบอกใคร มีขวดน้ำแบบเนี้ย จะช่วยเพื่อนๆได้มากเวลาเพื่อนๆไปทำงานหนึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าน้ำมันจะหก สองน้ำอยู่ในเนี้ยมันจะสะอาดตลอดเพราะ เวลาน้องเขากินเนี่ยเขาจะไม่ได้กินจากน้ำเขาจะกินจากกระบอกนี้น้ำมันก็เลยจะทำให้สะอาดตลอด
มันจะไม่เปลี่ยน
จะช่วยเรา
ละลาย
ใน ให้เพื่อนๆ
จะไม่เปลี่ยน
ได้สะดวกในการเลี้ยงนะฮะนี่อันนี้ที่ร้านพี่พรเนี่ย มี Holland Lop ราคานะฮะเพื่อนๆ350เนี่ยผมให้ดูเลยแล้วก็นี่
ราคาส่งที่ส่ง350ธรรมดาลูกค้าต้องซื้อ5ตัวขึ้นไป
ฮะ แล้วก็นี่ฮะ แคะเนี่ยดูราคา ND นะฮะ200นะฮะนี่เพื่อนๆราคาส่งนะฮะ มาเพื่อนๆต่างจังหวัดมาได้เนี่ยผมให้ดู แบบเต็มๆเลยนะฮะ นี่เพื่อนๆดู นะฮะนี่น่ารักขาวเนี่ยฮะนี่คือ ND นะฮะแคะนะฮะ
เอาคนละสีที่ออกมาจะได้
นี่ หรือไม่ก็นี่ ตรงนี้อีก นี่ฮะเพื่อนๆดูฮะดูได้นะฮะ นี่ อันนี้คือเป็น ND แคะนะฮะราคาส่ง250นะฮะนี่เพื่อนๆเพื่อนๆเอาอย่างนี้เพื่อนๆดูวิดีโอผมถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะให้เบอร์แล้วก็เพื่อนๆติดต่อมาร้านพี่พรคุยกันเองเลยว่าจะให้ส่งที่จังหวัดอะไรยังไงพี่พรสามารถส่งได้แต่ขึ้นอยู่ว่าราคาส่งราคาขนส่งอ่ะมันขึ้นอยู่กับจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่ ถ้าไกลหน่อยก็ราคาก็ตามระยะทาง
เริ่มต้นที่300ค่ะค่าส่ง
อะไร
ไกล
ค่าส่งใช่ไหมอ๋อเริ่มต้นที่ 300พี่พรบอกเนี่ยแต่ก็คือดูถ้าไม่ใช่ว่าอยู่บนดอย
ค่ะเริ่มต้นที่ อ่า
ส่งได้เหมือนกันแต่ราคามันก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง
ถ้า ราคาเริ่มต้นที่300ทุกจังหวัดนะเท่าที่รู้แต่ว่าทางภาคใต้นี่
จะอีกราคาหนึ่งเพราะมันทางไกล
ค่ะแต่ว่า ค่ะแต่ว่าต้องดูจำนวนด้วยค่ะแต่เริ่มต้นของ
อันนี้คือ ผมบอกอย่างนี้เพื่อนๆดูวิดีโอผมแล้วเพื่อนๆติดต่อพี่พรมาเลยนะฮะเขาส่งได้นะฮะเนี่ยนี่คือ ND นะฮะน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆผมให้ดูเลย
ไม่มีว่าอันนี้ไม่มี
นี่คือ คลิปที่เพื่อนๆตามหานะฮะที่ร้านพี่พรนะฮะกระต่ายราคาส่งราคาสวยงามราคาหลักร้อย นะฮะ นี่ ก็นี่ มาเสร็จก็มานั่งเลือกเลยสบายๆเนี่ยพี่พรก็จะแนะนำวิธีเลี้ยงเนี่ยมาดูเพศให้ด้วย นะฮะนี่ นะครับ เนี่ยยังไงพี่พรวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆเป็นไงบ้างฮะวันนี้ก็อัปเดตราคากระต่ายพอสมควรนะฮะกระต่ายมันก็มีไม่กี่ชนิด แต่ที่ดังๆก็ฮอลแลนด์ลอบ กระต่าย ND แคะก็มีอยู่ที่ร้านพี่พรหรือว่าเพื่อนๆอยากได้สายพันธุ์อะไรก็ โทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ผมให้ข้างล่างนี้กับพี่พรนะฮะยังไง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ รบกวนนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า